รอบครัว เป็นเวลาที่อาจจะไปเที่ยวนะครับห้างหรือ อาจจะนะครับไปพักผ่อน ก็แล้วแต่ครอบครัวแต่กลับกลายว่า หลายๆคนนะครับ พอทำเครือข่ายเนี่ยกลับกลายว่าช่วงตอนเย็นๆเนี่ยเป็นช่วงที่ ลูกนะครับหรือพ่อแม่อาจจะไม่มีความสุข นะครับแต่เพื่อนๆจำอย่างนะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จเราต้องลุยกับมันให้เต็มร้อยเลยครับเพื่อนๆ อย่าคาบลูกคาบดอกนะครับอย่าเล่นไม่เต็มร้อยเพราะเวลามันหมดเหมือนกัน เพื่อนเชื่อไหมครับว่าเวลาเนี่ย24 ชั่วโมงเนี่ย โลกหมุนโลกตัวเองก็ใช้เวลา24 ชั่วโมงเห็นไหมครับเดี๋ยวก็พระอาทิตย์ขึ้นเดี๋ยวก็พระอาทิตย์ตก เป็นวันเวลามันก็หมดไปแล้วโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยใช้เวลา1 ปีครับเพื่อนๆ ถามก่อนนะครับว่า วัน